วันนี้นะคะเพิ่งจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำคุกกี้สตรอเบอรี่กันค่ะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนแห่งความรักนะคะเผื่อเพื่อนๆนะคะ จะทำไปให้กับคนที่คุณรักก็ได้นะคะ เดี๋ยวเพิ่งมีเทคนิคในการทำให้คุกกี้นะคะ ออกมารูปทรงสวยไม่ผิดรูปนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบสามารถทำกินหรือว่าทำขายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะส่วนผสมจะมีแป้งเค้กนะคะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ มีไข่ไก่นะคะ สีผสมอาหาร มีเนยนะคะ มีผงฟู แล้วก็มีสตรอเบอรี่กวนนะคะ เราจะใส่สตรอเบอรี่กวนลงไปในเนื้อแป้งด้วยนะคะ ส่วนตัวสีผสมอาหารนะคะ ผึ้งจะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ เราจะเอาเนยใส่ลงไปในภาชนะนะคะ เนยนะคะ ผึ้งแนะนำให้เป็นเนยสดรสเค็มแท้นะคะ มันจะได้หอมและที่สำคัญ เนยจะต้องมีความเย็นและนิ่มนะคะ ใส่ลงไปแค่คนนะคะ ไม่ต้องตีนะคะ จากนั้นเติมน้ำตาลไอซิ่งลงไปผสมกับตัวเนยนะคะ เราคนนะคะไม่ต้องตีนานมากนะคะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆมันจะได้ออกมาเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม จากนั้นนะคะเพิ่งจะตีไข่ไก่ค่ะ แล้วก็เอาไข่นะคะ ใส่ลงไปในตัวเนยนะคะทำการคนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องตีแรงมากนะคะ เดี๋ยวเนยมันจะละลายนะคะ เราแค่ผสมให้มันเข้ากัน ขั้นตอนต่อไปผึ้งจะเอาตัวสตรอเบอรี่กวนนะคะ ใส่ลงไปผสมด้วยนะคะ ตีผสมให้มันแตกตัวกระจายกันเลยค่ะเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะคะ ผึ้งจะเอาแป้งเค้กนะคะ ลงไปผสมนะคะ ค่อยๆใส่แป้งแล้วก็คนผสมให้มันเข้ากันนะคะ แต่ไม่ต้องตีแรงมากนะคะ แล้วก็ใส่ผงฟูลงไปผสมค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้มันเข้ากันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเหยาะสีผสมอาหารนะคะ ลงไปในตัวแป้งเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตีแป้งนะคะ ให้มันกระจายให้สีกระจายทั่วกันทั้งแป้งเลยนะคะ คนผสมให้มันเข้ากันเดี๋ยวผึ้งจะใช้มือในการนวดนะคะ นวดแป้งให้มันเข้ากันสีได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แป้งของผึ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะผึ้งจะใช้แผ่นรองอบแบบนี้นะคะ ในการอบขนมครั้งนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักแป้งแต่ละลูกนะคะ 1 ลูกนะคะ ผึ้งจะชั่งน้ำหนักอยู่ที่ 16 กรัมนะคะ ต่อ 1 ลูกนะคะจากนั้นเราก็ปั้นนะคะ คลึงให้แป้งนะคะ กลมแบบนี้เนียนแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำแป้งนะคะ นำแป้งที่เราคลึงได้นะคะ ไปวางบนแผ่นอบแบบนี้นะคะ ให้ครบให้เต็มทั้งถาดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามากดแป้งกันค่ะ ผึ้งจะใช้ช้อนกินข้าวธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะเพื่อนๆทำการกดแป้งลงไปแบบนี้นะคะ เพื่อทำการขึ้นรูปแบบของตัวคุกกี้นะคะ เราใช้สิ่งของที่อยู่ในครัวเรือนนี้แหละค่ะ มาทำขนมได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปลงทุนให้มากมายนะคะ กดลงไปค่ะ พอเรากดครบทุกถาดแล้วนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะใช้สันมีดนี้แหละค่ะเพื่อนๆ กดตรงกลางตัวแป้งนะคะ เพื่อทำการใส่แยมสตรอเบอรี่ตรงกลางนะคะ กดตรงกลางค่ะ กดเบาๆนะคะ ให้มันเป็นหลุมนะคะ แบบนี้นะคะ กดให้ครบทุกชิ้นนะคะ ให้ทั่วทุกถาดเต็มถาดเลยนะคะ วันนี้นะคะผึ้งจะใช้แยมผึ้งจะใช้สตรอเบอรี่กวนของที่ร้านผึ้งเองนะคะเนื้อตัวสตรอเบอรี่กวนนะคะ จะมีกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีความนุ่มไม่แข็งมากนะคะ ที่ร้านของผึ้งจะมี2อย่างนะคะ ก็คือสับปะรดกวนนะคะ กับสตรอเบอรี่กวนนะคะ เราจะใส่กล่องอย่างดีนะคะ แล้วก็ซีลถุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่กวนนะคะ ตัวเราเอาเนื้อตัวสตรอเบอรี่กวนมา 30 กรัมนะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ เราทำเป็นแยมสตรอเบอรี่ค่ะ ให้มันมีความเหลวขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวถ้านำไปอบเราใช้สตรอเบอรี่กวนเพียวๆนะคะ มันจะแห้งเกินไปค่ะ แล้วก็ตักนะคะ หยอดใส่ตรงกลางแป้งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กะเอานะคะ แล้วก็ตักหยอดใส่ตรงกลางตัวแป้งคุกกี้แบบนี้นะคะตอนนี้นะคะผึ้งก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผึ้งจะนำไปแช่เย็น 15 นาทีให้คุกกี้นะคะเซตตัวเวลานำไปอบมันจะได้ไม่เสียรูปค่ะ พอเราแช่ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะนำมาอบตอนนี้อยู่ในเตาอบแล้วนะคะ ผึ้งจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 160 องศา 18 นาทีนะคะ เปิดไฟบนไฟล่างแล้วก็พัดลมด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะผึ้งครบเวลา 18 นาทีแล้วนะคะ คุกกี้ของผึ้งก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ผึ้งจะอบให้ตัวท้ายคุกกี้นะคะ มีสีน้ำตาลหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะผึ้งเอาคุกกี้ออกมาจากเตาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งพักคุกกี้ให้มันเย็นหน่อยนะคะ ก่อนที่จะบรรจุใส่กล่องนะคะ คุกกี้ของผึ้งก็เย็นตัวแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะน่าทานมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ เห็นไหมว่าตัวแยมของเรานะคะ แยมสตรอเบอรี่ของเรานะคะไม่ได้มีความแข็งมากนะคะ นี่ค่ะหน้าตานะคะ เรามาดูใกล้ๆกันค่ะ ผึ้งแนะนำนะคะให้อบนะคะ ท้ายของคุกกี้มีสีน้ำตาลเข้มหน่อยนะคะ มันจะได้กรอบและที่สำคัญเก็บได้นานค่ะ ตอนนี้นะคะผึ้งก็บรรจุใส่กล่องแล้วนะคะ พร้อมที่จะนำมาทานแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อแป้งคุกกี้กันนะคะ ว่าจะมีความกรอบความฉ่ำของตัวสตรอเบอรี่ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะบีให้ดูเห็นไหมคะ ตัวแยมสตรอเบอรี่นะคะ จะมีความนุ่มนะคะ ไม่แข็งมากนะคะ แล้วก็ตัวแป้งก็จะมีความกรอบนะคะ แล้วก็ไม่ได้ร่วนมากนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันไม่มีแป้งร่วนออกมามากมีความกรอบส่วนตัวแป้งนะคะ หวานกำลังดีไม่ได้หวานมาก ส่วนตัวไส้ยังมีความฉ่ำอยู่แบบนี้นะคะ ผึ้งแนะนำนะคะ ให้เอาไส้ไปผสมกับน้ำก่อนนะคะ ถ้าเอาไส้เพียวๆไปใส่เลยนะคะ เวลาเราไปอบมันจะโดนความร้อน เดี๋ยวไส้มันจะแข็งนะคะ อันนี้ผึ้งบรรจุใส่กล่องนะคะ กล่องที่ใช้บรรจุคุกกี้นะคะ จะต้องปิดสนิทห้ามโดนอากาศนะคะ ถ้าอากาศเข้าไปคุกกี้มันจะนิ่มได้นะคะ ฉะนั้นเลือกบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมกับการบรรจุคุกกี้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ผึ้งก็ฝากกดติดตามช่องของผึ้งไว้ด้วยนะคะ ทุกการกดการติดตามนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้ผึ้งทำคลิปต่อๆไปออกมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ผึ้งก็ฝากช่องของผึ้งไว้ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ